ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ตรงกับวันที่ 11 ของเดือนตุลาคม แรม 4 ค่ำเดือน 11 ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านเดินหรือหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะโชคดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ การงานที่ท่านทำนั้นก็จะมีชื่อเสียงโด่งดัง <coughs> หยิบจับทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนให้เกียรติตัวท่านในวันนี้เรียกว่าการงานนั้นไปได้ดี ทำอะไรก็มีความสำเร็จในวันนี้การเงินอีกเช่นเดียวกันเงินทองนั้นจะหาง่าย มีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีช่วยเหลือ ทำงานอะไรก็ช่วยเป็นที่ปรึกษาได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมา <coughs> เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวติดตนในวันนี้จะมีโชคมีลาภ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ถ้าเป็นไปได้ ให้ท่านเดินไปทางทิศตะวันออกหรือยืนเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะหนักใจหน่อยจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านและ จะเป็นงานที่อย่างใหญ่และจะเป็นงานที่เรียกว่าท่านยังไม่เคยทำท่านอาจจะต้อง ใช้ความคิดหรือใช้ความพยายามเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในวันนี้แต่งานที่ท่านทำก็ถือว่าท่านทำได้มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยแนะนำท่านอยู่ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินดีจะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้ท่าน ในวันนี้ท่านเคยขอให้ใครเขาหยิบเขายืมไปเขาก็จะเอามาคืนเป็นบางส่วนในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักระวังสักนิดในช่วงของกลางวันหรือว่าวันนี้ อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้เล็กๆน้อยๆให้ท่านระวังไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมา <coughs> เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็อย่าลืมหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้สีที่เป็นมงคลวันนี้ติดเนื้อติดตัว นั่นก็คือสีครีม สีครีมหรือสีฟันบุหรี่สองสีนี้จะเป็นสีที่ดีติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นมงคลอย่างยิ่งในเรื่องของการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ถ้าเป็นไปได้ให้ท่านยืนหรือเดินไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่โชคลาภมีโชคมีลาภ ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของการทำงาน <coughs> อาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าอาจจะมีการทำไปแล้วอาจจะไม่เสร็จไม่เรียบร้อยอาจจะต้องเอามาทำใหม่อีกถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันก็ให้ท่านระวัง ในเรื่องของคำพูดคำจาหรือความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในวันนี้ การเงินระวังอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีคนมาชักชวนให้ท่านนั้นไปร่วมลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนอันนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนร่วมกัน ก็อย่าเพิ่งไปลงทุนกับเขาถ้าหากว่าเราไปลงทุนเราไม่มีความรู้ เราอาจจะเสียเงินเสียทองฟรีก็เป็นไปได้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าเพิ่งเจอเพิ่งคบกันก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของคำพูด และกิริยาวาจาในวันนี้ถ้าหากว่าเราพูดไม่ดีหรือว่าเรามีปฏิกิริยาอะไรไม่ดีจะทำให้เลิกลากันได้สำหรับคนที่เพิ่งคบกันใหม่ๆในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมา เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่เป็นมงคลวันนี้ก็คือสี ครีมสีควันบุหรี่สองสีอีกเช่นเดียวกัน จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีโชคมีลาภ ประจำวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านเดินและยืนหินหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลมีโชคมีลาภในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกมากมายถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเซ็นสัญญาเอกสารการงานการเงิน หรือว่าในเรื่องของ เกี่ยวกับเอกสารให้ท่านระวังอาจจะต้องตรวจทานดูให้ดีก่อนที่ท่านจะเซ็นอะไรลงไป ในช่วงของวันนี้อาจจะมีการผิดพลาดได้แต่หากว่าเราเซ็นไปแล้วมีการผิดพลาดเราจะลำบากในภายหลังเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การเงินการทองการเซ็นสัญญาค้ำประกันอะไรให้ท่านระวังไว้ ในวันนี้เรียกว่าการเงินในวันนี้ต้องระวังอีกเช่นเดียวกัน อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ในวันนี้คนรักคนใคร่ วันนี้จะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยทำอะไรก็คอยเอาแต่ใจตัวเองเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธต้องใจเย็นๆนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ <coughs> ต่อมา เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของสีที่ดีติดเนื้อติดตัววันนี้ก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์อีกเช่นเดียวกันในวันนี้การเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสก็ให้ท่าน หันหน้าหรือว่าเดินไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้เหมาะกับการค้าขายลงทุนอะไร เริ่มต้นในวันนี้จะเป็นการดีท่านจะขายดิบขายดีจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันอีกมากมาย ในเรื่องของการค้าขายถือว่าดีท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในเรื่องของการเงินนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาเรียกว่าไม่ขาดสาย อยากได้อะไรท่านก็ย่อมจะได้ในช่วงของวันนี้ คนรักคนใคร่ก็ดีไม่จู้จี้ไม่หงุดหงิดทำอะไรช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ <coughs> ต่อมาเราก็มาดู ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า วันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของสีที่ดีติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้ก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอีกเช่นเดียวกัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดี เป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านต้องระมัดระวังถ้าหากว่า ท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองดีวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆหยิบจับอะไร ก็มักจะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันคนรักก็ดีวันนี้เอาอกเอาใจพูดจาดีทำอะไรก็ให้ความคิดเห็นช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า วันนี้ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัววันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภได้ในวันนี้การเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคก็ให้ท่านเดินหรือยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานวันนี้ก็จะมีโชคมีลาภอีกด้วยงานที่ท่านทำจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านอีกมากมายในเรื่องของการเงินการทองก็ดี วันนี้มีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายเรียกว่าการเงินการทอง วันนี้จะไม่เดือดร้อนคนรักคนใคร่ก็ดีวันนี้เอาอกเอาใจพูดจา ให้ความคิดเห็นกับเราในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบ7 วัน ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี